ว้าว
ย่า
สวัสดีครับ กันบ้างครับ
วันนี้มันเป็นวันหยุดค่ะ
วันนี้มันหยุด
วันนี้มันหยุดค่ะ
อะไรมันจะบังเอิญขนาดนี้ปกติวันจันทร์นี่ต้องทำงานนะ
ใช่
เหมือนวันหยุดวันจันทร์เนี้ยเขาให้เราเลยอ่ะโอ้โห perfect perfect จริงๆวันเนี้ย perfect มากๆอ่ะ ครับผม
เรายังไม่ได้แนะนำตัว เรายังไม่ได้แนะนำตัวให้
เราเริ่มที่จูเนียร์ก่อนไหมครับ
ไม่ใช่เหรอที่เขาเขียนว่าฟอสบุ๊ค
เมื่อวาน
แบบเอาแบบเมื่อวานเผื่อใครที่มาวันนี้แล้วเขาหลบ spoil
โอเคได้
ให้เขามาดูด้วยตาเนื้อ
ได้งั้นเริ่มจากคุณไหมฟอส
เดี๋ยวผมเริ่มคนแรก
โอเค
ผมเริ่มเอง โอเคสวัสดีครับผมฟอสจิรัชพงศ์นะครับในเรื่องรับบทเป็นพี่อาร์ครับ
โช
กสิบุ๊ก
สวัสดีครับผมบุ๊กกสิเดชนะครับในเรื่องรับบทเป็นน้องอาร์มครับ
Perth Santa ครับมาครับเชิญกลางครับผม
ครับพี่เพิร์ดก่อนเลยครับผมเลยนะครับไม่ต้องหันมามองน้องเลยครับ
สวัสดีครับผม PerthTanapon ครับรับบทโยธาฮะ
ครับ
กูจูเนียร์
ไม่ใช่ มันมีกุมารวันนี้
ทำไม
เมื่อกี้ที่คุยไม่ใช่เหรอ
จริงก็ได้นะจ้องกูเลย
ได้
ผมก็ได้
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้อันนี้
ใช่
อันนี้ไม่ชอบเลย
สะดุ้งนิดหน่อย
ไปลูกพ่อไปต้า
ได้ครับ
ต้ามาแล้ว
ไม่เอากุมารนะซ้ำ
ซ้ำแล้ว สวัสดีครับแซนต้าครับผมรับบทเป็นน้องกันครับ พอแล้วดีกว่าครับ
เอามาร์คมาก่อนมาร์คมาก่อน
พี่มาร์คก่อนเลยพี่มาร์คมาครับ
ฮะเอามาร์คก่อนใช่ไหมให้จูเนียร์ปิด
ของดีเก็บไว้สุดท้าย
เก็บ
ของดีไว้ท้ายสุด
สวัสดีครับมาร์คครับรับบทเป็นน้องวายนะครับ
ขอโค้งอีกได้ไหมขอโค้งอีกได้ไหม
ขออีกสักรอบหนึ่งขอพี่มาครับแฟนๆเขาบอกว่าน้อยไปขออยากให้พี่มาอีกสักรอบ
เมื่อกี้ครับก่อนขึ้นเวทีมา
มันมีอะไรอีกนะของมาร์กอ่ะ
ครับ
ไออินเทอร์เน็ต
เมื่อกี้ก่อนขึ้นเวทีมาน้องเพิร์ธเขาบอกผมว่าเนี่ยพี่มาร์คต้องเต้นอย่างนี้อันไหนไงนะ
เต้นยังไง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 
เพิร์ธแอนพี่ดูข้างหลังว่ามันต้องขนาดไหน
เต้นยังไงเพิร์ธมา
อันนี้เรื่อง
เพิร์ธชอบเต้นนะทุกคน
ใช่หรอ
ไหนลองแอนที่ประมาณไหน
ลองดูถ้าน้องตกเดี๋ยวพี่คว้าให้
กูไม่น่าเลย
อ่ะ1 2 3
ตอนนี้สู้เลยครับผม
พี่มาไปเลย
มาจูจู้มาจูจู้
ไปจูไป
นี่ยังไง
คาดหวังนะเขาเรียกว่าคนสุดท้ายนี่คนดูพวกคอเขาคาดหวัง
โอเคสวัสดีครับจูเนียร์มณชัยครับรับบทพี่ฟ้าครับ
แผ่นแผ่นมา
กูเพิร์ด
เฮ้ย
ใช่กูมัน
เฮ้ย
กุมารกูขายดีเกิน
สวัสดีรับบทพี่ฟ้าครับ
แทมด้วยแทมด้วย แถมแถมแถม
แถมให้แถมให้
ฝั่งซ้ายนี่ก่อนนะครับ
One, two, three. Life is free.
เบามาก
เบามาก
อยากแก้ตัวไหมอยากแก้ตัวไหมครับอยากแก้ตัวไหม
จะไปฝั่งขวานะเมื่อกี้เขินอยู่
เอาซ้ายขอแก้ตัวอีกรอบหนึ่ง
คนไหนบอกแก้ตัวเขาบอกไปเลยไปเลย เขาบอกไปเลย
Life is free หรือถ้าสมมติว่าอ่ะรออีกรอบ
ไหมครับอีกสักที
ขอเสียงดังขึ้นกว่านี้ได้ไหมครับ
อ่ะ
หนึ่งหนึ่งสองสาม
ใจ
จะมีสักกี่คนบอกว่าชีวิตกูเป็นอิสระ
เรามาฝั่งนี้บ้างดีกว่าอยากให้แพ้ฝั่งเมื่อกี้
ฝั่งนี้ Life is free ฝั่งนี้ Life is fun ไหมใช่เป็นเรื่องสนุก
ฟอสแปลว่าสนุก
สนุก
ให้ทุกคนพูดพร้อมกันว่าฟอสแปลว่าสนุกเป็นการ sound check แล้วโอเคไหม
ไม่เอานี่แหละ
ดีเหรอ
นี่แหละจะดีเหรอ
เอาดิเอาดิเอาดิพร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหมข้างหลังพร้อมไหมครับ
เดี๋ยวก่อนที่จะ sound check เนี่ย
ครับ
ถ้าชื่อฟอสมันหลุดไปแล้ว แล้วมันบางเนี่ย มันเขินนะ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็น
เป็นเหรอ
ฮะ
เป็นเหรอ
เขิน
งั้นต้องเสียงดังมากๆนะ ดังกว่า Life is Free นะ โอเคไหม
คนนี้ต้องดังสุดเลย forcebook เนี่ยมีป้ายด้วยเนี่ย
ดูปากดูปากแล้วนะครับ ใครติดโทมาฟอกเนี่ย
โอเค
มา
พร้อมไหม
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 พร้อมแล้ว
One, two, three.
อ๋อเรา
ไม่
เราลืมนัดกัน
กูว่ามันยาวไป
Life fun
อะไรฝัน
Fun ว่า Life is Fun ยาวพอกับฟอสแปลว่าสนุก
งั้นก็ฟอส fun ฟอส fun ไหม
ฟอส fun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  ได้ไหม
เออ
เอาไม่ได้
ฟอส fun
ครับ
เอาไหม
ฟอส fun
เออฟอส fun
ได้
สั้นๆ
เหลือฟอสหลอกป๊าป๊าไหมอ่ะป๊าป๊า
แบบนี้แบบนี้
ป๊าป๊า
ครับ
ให้เรียกเป็น feel แบบว่าป๊าป๊าขาเรียกอย่างนี้นะ
นี่ป๊าป๊า
ไหนทำท่ารอซิเดี๋ยวจะมีคนเรียกเยอะแยะเลย
ท่าประจำคุณน่ะ
ฮะ
เวลาคนเรียกป๊าป๊าท่าประจำคุณ
ไหนหนูเรียกพี่แสงสิ
อะไรนะ
ไหนหนูเรียกพี่แสงสิ
ไหนไหนส่งเป็นคนส่งเร็ว
ต้องส่ง
เออส่ง
เขินมากเลยนะตอนเนี้ยจูจู
ให้ส่งอย่างนี้ถามว่ามีใครเรียกป๊าป๊าเหรอคะ
อ่าโอเค
อันนี้ส่งซ้ำก็ได้เออไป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  หนึ่งสองสาม
มี
ป๊าป๊าขาป๊าป๊าขา
ใช่
ป๊าป๊าขา
รอดแล้ว
ป๊าป๊าขา
ช่วยกันทำงานช่วยกันทำงานช่วยกันทำงาน ซ้ายขวาไปแล้วเหลือตรงกลางตรงกลางนี่
เอาเฮเหมือนเดิมไหม
ไม่ตรงกลางเอาเป็นชื่อแปลก
ชื่อแปลก
ครับเป็นสามคนไงชื่อแปลก
ชื่อแปลก
โอ้โห
ยาวนะแต่ยาวมาก จะเป็นผู้ไม่มีหนี้ วิศวะ
หูสองข้าง
สองข้าง
เหรอ
โอ้โห
คือพูดวันนี้ก็ไม่จบอะ
แล้วผมว่าแก๊งนี้ง่ายๆสั้นๆไหมน่ารักไงเนี่ย เขาเป็นคนแก๊งแบบแก๊งคนน่ารักเลยทั้งสามคน
อยู่กลางไงอยู่กลาง
สามคนนะอยู่กลาง
ผม
ส่งด้วยนะส่งด้วยเร็ว
แก๊งมังกร
แก๊งมังกรเรามังกรสามหัว
แก๊งมังกรสามหัว
ให้พูดว่าอะไรนะน่ารักเหรอ
น่ารัก เอามาให้เขาแคปก่อน
ให้เขาแคปด้วยนะ
โอเคให้เขาแคปไปนะ เรามาซาวเสียงต่อ
ทั้งฮอเลยนะครับพร้อมกันนะครับคำว่าน่ารักนะ แต่ว่าหันไปทางนู้นนะ
เกรงใจทรงผมกูด้วยวันนี้
เอาผมขึ้นแล้วต่อเลย
กูไม่ได้น่ารักนะวันนี้กูบอกเลย
เคยคิดอย่างนี้เหมือนกันว่าตัดผมสั้นแล้วจะเท่ขึ้น สุดท้ายเดี๋ยวคุณจะโดนติดกิฟเอง
มึงกับกูไม่เหมือนกันบุ๊ก
เดี๋ยวรู้เลย น่ารักนะครับทั้งฮอ
ครับ
1 2 3
โอ้โห
เก่งมาก
เก่งมาก
เก่งมากครับ